ท่านครับเรียบร้อยแล้วครับ เสียบเขาเลยครับเมื่อกี้นี่ครับโอ้ เรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้นี่ โอ้ของSanMinifarmครับเอ้าโอ้ตาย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  กดมา ว่าสิมาลัดงัวลงเห็น มันเป็นสัตว์พอดีงัวแต่พอมีจัดแล้วครับดำๆ จัดอี ทวีซับหน่อยของผมนะครับเสียบจุ๊บเลยครับเมื่อกี้นี่โอ้เต็มแม็กเลยครับเนาะ ตายตายตายบ่ให้มีภาพกีฬามันมันให้เบิ่งครับ หลังโกงเลยครับยกหางเทเลยนะครับ เป็นจังไดครับถือไปแล้วครับ <laughs> พ่อพันธุ์เฮา พ่อพันธุ์ตัวพ่อๆกันนะครับเอาเป็นหยังครับ เป็นเป็นสาวแหลกเนาะ สาวแหลกปล่อยให้เพิ่น ผสมปลาไปก่อนครับเนาะเบิ่ง ท่าทางเบิ่งสวดส่งมันก่อนว่า เอ่อ เอ่อ <laughs> สิว่าหรอกคือบอก บ่อยากให้ผสมหล่อนะครับย่านตัวใหญ่เกินไปเพราะมันเป็นตัวน้อยครับเนาะ เป็นแม่พันธุ์ไทยขี้แกนครับผสมไทยขี้แกนมากครับเพราะแม่เพิ่นตัวใหญ่แม่อึ่งเผาครับ ผสมพอพันตัวประมาณนี้ครับเนาะ ผสมได้มา ตั้งแต่ตอน สองปีที่แล้วครับเนาะนี่เพิ่นก็ สองปีเหรอสองปีน้อยๆครับเนาะเป็นสัตว์เรียบร้อยจัดไปเมื่อกี้ครับเต็มแม็กเลยครับเนาะ ควักกล้องมานี่ถ่ายบ่ทันครับ นิดเดียวครับ ถอดถุงมือบ่ทันเลยครับโอ้เสียดายนะครับภาพกีฬามันๆเมื่อกี้เต็มแม็กเลย คุณน้ำเลยครับบานี้ ทำได้ก็ได้ตัวนี้แหละครับเนาะสีดำนี่แหละครับ พอปลาพอหมีนี่ครับนี่ ของหน่อยละ <laughs> โอ้ยครับเนาะ อ่ะลองตัวหน่อยไปก่อนครับเนาะ เพราะว่าเพิ่น แม่เพิ่นโค้งสร้างมาใหญ่ครับเนาะเป็นงัวสาวนำก็เลย อ่ะตัวใดก็เอาไปก่อนครับเนาะเสียดายอยู่ครับเนาะ พอตัวใหญ่ๆก็บ่เห็นครับ โดดซักเลยครับเนาะ นี่ครับของหน่อยเป็นสีครับเนาะ เร็วครับ ก็คือพอพันธุ์ใหญ่ๆจังที่SanMinifarmผสมนะ ขึ้นซ่าครับเนาะตัวหน่อยเอาไปกินครับ ตัวใดสิได้ได้ตัวนี้ก็โอ้หนังบ่ปานใดนะครับเนาะ เอ๊ะมันเป็นงัวหน่อยนำ จังใด เอ๊ะได้ตัวใดก็เอาตัวครับเนาะคุณครับ โค้งคงนุ่งนะครับคุณเห็นบ่ครับ เอาไก่บ่ได้นะครับ เราสิให้เบิ่งใกล้ๆเนี่ยครับ เอิ้น เจอไปหนึ่งนะครับเท่าที่เห็นนะครับเนาะ เจอไปหนึ่งแล้วเท่าที่เห็น นี่ครับ หลังโกงนะครับเนาะ ว่าเห็นว่ามัวมันยังอยู่ในป่าครับว่าสิเข้าไปเบิ่งเอ้าครับกำลังโค้มกันพอดีโค้มมา จึกบัดหนึ่งโอ้ ใหญ่เลยครับมัน เบิ่งไก่เดี๋ยวเขาเน้นเดียวเลยทวีซับหน่อยเขาเนาะ นี่ครับ เต็มเต็มครับ อืมนี่ครับ นี่ครับ จัดไปแล้วครับนี่ จัดไปวังหันนี่ครับ นี่ครับโอ้ยครับ โดนไปดอกบักไงเลยโตพ่อๆกันนะครับพอพันก็ได้ โอ้ยพอใหญ่ๆเฮาไปใส่ครับเนาะพอขอพอพันก็พอเห็นครับ นะครับ นี่ครับอาการครับมันจะเบ่งออกแล้วครับ อ่าครับเบ่งออกแล้วครับนั่น เงียวครับ ครับนะ เฮ้ยเฮ้ย ครับโอ้โหลบกับสิบ่ทันครับนะ ตัวน้อยใส่ตัวน้อยไปก่อนครับเนาะ รอบหน้าจังเบิ่งว่าลูกเพิ่นพอเบิ่งบ่ ครับ หวงอยู่ครับหวงอยู่ ครับเนาะ เสียดายครับเอาไว้ภาพกีฬามันให้ท่านผู้ชมได้มาเบิ่งเนาะ ดอกบักไงนะครับเมื่อกี้นี้ บึ๊บเลยครับเนาะเต็มแม็กเลยครับเนาะ หลังโกงมาเลยครับนะครับ นะครับโอ้ยรัดงวดลงพอดี มาขนฟางนะครับเนาะพุ่นรถจอดได้พุ่นแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จักไปอยู่ไสครับ ของพอซักกะสิบ่ไข่เนี่ยอยู่บ่ครับ สูสีกันนะครับสองตัวนี่ พ่อกันครับ มีแต่รุ่นนี้อะครับที่เร็วครับเนาะ รุ่นใหญ่กว่านี้ก็ซ่าครับ ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ครับนะ กินเฟืองกินฟางเนี่ยกลับสายนนนี่นี่ของของพ่อพันครับ เงียบแล้วครับ กินฟางเคลียร์ไว้ครับเอ้า อือมีทางเคลียร์กองไว้ให้กินครับเนาะไล่กลับเราก็กลับครับ เฮ้ย เฮ้ย อยู่น้ำเอามากินน้ำมั้งครับเนาะ เฮ้ย เอามากินน้ำครับบ่กลับครับ อืม หากินน้ำสงสัยมันอวยมากินน้ำครับเนาะ อะไรไปกินน้ำทำเลทุ่งอีกฝูงหนึ่งจะพุ่นครับต้นตาลผมเนาะแต่ลงทุ่งทำเล เอ้า มื้อนี้เป็นอันเห็นแล้วครับพอพันปลา ตัวบักดำน้อยแล้วครับบ่แม่นดำใหญ่ <laughs> เอ้ยครับเนาะตายตายตาย ไอ้ ของแม่สึงไปอยู่ไสครับ คือผมมาแถวนี้ครับเนาะ ครับลงมากินน้ำครับเอ้า สายนนมากินน้ำครับ อยู่นี่ครับนะ ดักไว้จักหน่อย อันนนมากินน้ำ กำลังกินน้ำกันเลยครับ นี่ก็น่าจะอวยครับเนาะ ปีแรกครับมาปล่อยใส่หมูครับอยู่ดีครับ ติดหมูแล้วครับ ไอ้ต้นเขาติดหมูแล้ว นี่ครับอ่ะ วันนี้ก็อยากจะมากินน้ำจักมากเลยนะครับเนาะนี่ ตีกลับแล้วครับไล่กลับแล้ว เอากินแล้วมันบ่ท่านจ่อย นะ นะครับ เดี๋ยว ปูนครับหมูหนึ่งครับ อยู่ปูนครับส่วนปูนครับไกลๆครับ ติดเครื่องไว้โดนเติบแล้วครับมาลัดงัว วางก่อน บาดก็มาลัดงัวแทนทำเม็ดสันนะครับเนาะ มาเติบไทยใหม่ ก็มาลัดงัวเลยครับนะ นี่ครับ เออครับ นี่ก็ขี้เคลียร์กองไว้ครับนะขนเส้นครับเนาะบ่ได้อัดคือSanMinifarm เอาอัดแปลงนี้นะครับเนาะของเถาแม่จัน นี่ครับ แปลงนี้ อัดเรียบร้อยครับ แตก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 อย่างนี้ครับ ครับมียี่สิบสามก่อนนะครับเนาะ คนสองเถี่ยวเถี่ยวยี่สิบสามครับเนาะ ได้แค่ปีนี้ฟางเปื่อยครับโดนน้ำได้ทั้งหมดสี่สิบหกก่อนนะครับเนาะ เราพอโอ รับอัดให้โอบัญจานนะครับเนาะ ครับเอา วันนี้พ่อพ่อทำนี่แล้วครับเอา พอท่านผักกินแล้วมันไปไหนแต่ว่าเก่าหูนะครับเนาะตัวใดเป็นพอพันธุ์ ของฟอกSanMinifarmสำหรับ แม่ มีสับเฮาอ่ะไปลุ้นครับปีหน้า อ่ะวันนี้ก็สำเร็จสักก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ